ท่านั้นนะครย้ำนะครับเป็นโปรนะครับส่งท้ายปีนะครับเป็นโปรสมนาคุณนะครับที่บริษัทอ,อัลฟาเนี่ยเขาให้มาขอบคุณในเดือนเกิดของอาร์ตในเดือนกันยาแล้วก็พอดีสินค้าเนี่ยมันเพิ่งจะส่งมาแล้วอาร์ตก็มาจัดโปรโมชั่น5เครื่องนะครับเท่านั้นนะอย่าลืมนะหน้าตาจอยดอยเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูตัวอย่างเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัวมิว์ X นะครับมิว์ X สองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ดหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเป็นจอยดอยตรงรุ่นนะครับขนาด9นิ้วนะครับ ต้องต้นตั้งแต่แรมสองล้อมสานะครับแรม4ีลอง6 4แรม8นะครับไล่ขึ้นไปเลยแรม6แรม8นะครับสนใจนะครับราคาเริ่มต้นที่6,900บาทนะครับหรือนะครับแครบหน้าจอแล้วทั้งอินบ็อกซ์นะครับผาอาร์ตได้เลยนะครับจอแบบนี้นะครับเริ่มต้นแบบนี้ราคาแบบนี้ปักตรงรุ่นนะครับปักตรงรุ่นเลยนะครับแบบนี้เนาะนะครับท่านใดใช้รถอยู่นะครับออลนิวนะครับ2020 2021นนะครับตัวนี้ใส่ได้เลยเนาะไม่ว่าจะรองรับนะครับกล้องถอย นะครับปักรอบทันเนาะวันนี้มาไล์สดไล์สดจริงๆเลยเนาะเสียงภาพชัดเจนไหมมีเสียงภาพชัดเจนไหมเลยนะครับใครมาดูนะครับรีวิวนี่ดูร้อนย้อนหลังไม่ทันมามาดูแล้วกันนะตรง